สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับนี่ก็ผมคุณดูแลอยู่กับช่องบัง สามสาม Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพามาดูเกี่ยวกับสิ่งน่ารู้เกี่ยวกับกองทัพโจรหรือว่า raid นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละอย่างที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคงั้นก็ไปดูกันเลย โอเคไปดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยของการเกิดอ่ากองทัพโจรหรือว่า raid กันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่มีมันก็จะไม่มี raid เกิดขึ้นนะครับโอเคปัจจัยที่หนึ่งนะครับก็คือหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน villager นะครับแบบนี้เนี่ยนี่คือหมู่บ้าน villager นะที่ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยจะต้องมี villager ด้วยนะที่ villager เนี่ยจะต้องทำงานด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบ เป็น villager ธรรมดาที่ไม่ทำงานก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นหมู่บ้านที่มี villager แล้ว villager ต้องทำงานนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักนะครับซึ่ง แบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบต้นฉบับเลยนะที่เขาเสกกองโจรกันนะคือไปดูใน trailer ของ Minecraft เนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาเสกกองโจรเนี่ยเขาจะ เสกกันที่หมู่บ้านนะครับเอาตามตรงๆเอาแบบของต้นฉบับนะครับแต่บางคนเนี่ยก็แบบทำเป็นหมู่บ้านดัดแปลงขึ้นมาเพื่อแบบให้มัน ได้แบบ สู้กันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมาหาหมู่บ้านนะเพราะบางทีบางคนแบบขี้เกียจหาหมู่บ้านไงก็เลย แบบสร้างเป็นแบบคล้ายๆแบบ เป็นหมู่บ้านจำลองขึ้นมานะครับซึ่งทางที่ดีนะผมแนะนำว่าหาหมู่บ้านก็ได้หรือจะไม่หาก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยนะคุณจะต้องมีหมู่บ้านเป็นปัจจัยแรกนะครับเราถึงจะเจอ raid ได้นะครับหรือว่ากองทัพโจรนั่นเองส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบหมู่บ้านจำลองนะครับซึ่งหมู่บ้านจำลองเป็นไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ โอเคครับส่วนวิธีการทำหมู่บ้านจำลองก็ใช้ของประมาณนี้นะครับซึ่ง ไข่ villager เนี่ยถ้าเล่นใน survival ก็คือคุณก็ต้องหา villager นะครับซึ่งวิธีการหา villager ก็จะมีสองวิธีนะครับก็คือหา villager จากหมู่บ้านนะครับหรือว่า รักษา villager นะครับรักษา villager คืออะไรผมจะทำให้ดู โอเคนะครับก็วิธีการ craft น้ำยา Potion of Weakness ก็คือเป็นน้ำยาที่ใช้รักษาอ่าเจ้า villager ซอมบี้ให้กลับกลายเป็นแบบ villager ธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง villager ซอมบี้เนี่ยก็สามารถหาได้จากตามกรง spawn ซอมบี้ในโหมด hard นะครับแล้วก็ตอนกลางคืนในโหมด hard ก็สามารถเจอซอมบี้ villager ได้เช่นกันนะครับซึ่งเราสามารถรักษามันให้กลายมาเป็น villager เหมือนเดิมได้นะครับโดยการใช้น้ำยา Potion of Weakness นะครับหรือว่า น้ำยา ลด damage นะครับแต่มันจะช่วยรักษา villager ได้โดยใช้ของตามนี้นะครับ Blaze Powder Blink Blink Stand หรือว่าแท่นปรุงยานะ แท่นปรุงยานะอันนี้ Nether Wart นะครับตามแมงมุมดองแล้วก็ gunpowder นะครับดินปืนที่ drop จาก creeper นั่นเองขั้นแรกให้คุณ นำ อ่า Blink Stand มาตั้งนะครับหลังจากนั้นคุณจะต้องใช้อ่าของอีกแป๊บนึงผมอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องใช้ก็จะเป็นอ่าเป็นขวดน้ำเปล่านะก็คือ craft ขวดแก้วมาแล้วก็ไปตักน้ำมานะ นำขวดแก้วใส่ตามช่องต่างๆให้ครบ ประมาณนี้ฮะ ใส่ครบหลังจากนั้นใส่ Blaze Powder ลงไปนะซึ่งจริงๆคุณใช้อย่างละอันก็พอนะคุณไม่ต้องเอามาเยอะอย่างผมนะครับใส่ไปอย่างนี้หลังจากนั้นเริ่มตามด้วย Nether Wart เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเสร็จนะคุณต้องรอให้หลอดนี้เต็มนะมันก็จะเสร็จน้ำยาขั้นแรก นี่นะมันก็จะหลอดออกมาอย่างนี้พอเต็มปุ๊บ มันก็จะหายไปอันนึงแล้วก็อันนี้เราก็ใส่ ก็คือตอนนี้น้ำยาก็จะเป็นน้ำยาก็จะเปลี่ยนชื่อนะแล้วก็ให้คุณใส่นี่ลงไปนะครับตามแมงมุมดองโอเครอให้มัน โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว แค่นี้มันก็เป็น Potion of Weakness แล้วนะครับ แต่แบบนี้ ถ้าสมมติคุณเอาออกมา คุณจะบังคับให้ Villager ดื่มบอกว่าให้มันดื่มอย่างเงี้ย มันจะดื่มได้ไหมถามจริง เอาให้ดูนะ คือสมมุติเนี่ยเราอยากให้ Villager มันดื่มยาเนี้ย มันดื่มไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ดื่มเราจะดื่มเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะ คุณนะจะต้องใส่ อ่าว่าไงนะ คุณจะต้องใส่ gunpowder ลงไปนะ แบบนี้ เพื่อให้ขวดอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนกลายเป็นแบบขวดที่โยนได้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่นะ ก็ใส่ gunpowder ลงไปนะ ขวดนี้มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างนะครับ ปุ๊บ กลายเป็นแบบขวดที่โยนได้ทันทีนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอามาให้ดูสักขวดหนึ่งนะเวลาโยน ขั้นแรกก็คือคุณจะต้องมี Potion of Weakness นะสำหรับการรักษา Villager แล้วก็ อ่าแอปเปิลทองนะ ซึ่งก็สามารถ craft ได้โดยการเอาแอปเปิลมาแล้วก็เอาทองล้อมรอบนะครับ ให้นะครับโยนน้ำยา Potion of Weakness นะครับ ถอยออกมาไกลๆนิดนึงแล้วก็โยนปุ๊บ แล้วดูนะว่า Villager มันมีควันขึ้นไหมถ้ามีควันขึ้นก็ให้คุณเอาแอปเปิลทองไปใกล้ แล้วมันจะมีคำขึ้นนะครับตรงเนี้ย นะ กดไป มันก็จะมีควันสีแดงขึ้นแล้วต่อๆไปประมาณสักห้านาที มันก็จะเปลี่ยนกลายเป็น Villager ปกตินะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอถึงตอนนั้นนะฮะ สรุปคือไม่ต้องรอนะครับ คืออีกประมาณห้าหกนาทีถึงสิบนาทีเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็น Villager ปกตินะฮะซึ่งผมคิดซะว่าตอนนี้มันเป็นการ Villager ปกติแล้วนะครับอ่ะโอเค สมมุติคุณได้ Villager มาแล้วนะครับเอาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับก็คือสามารถสร้างหมู่บ้านจำลองได้แล้วนะครับ อย่างแรกคือคุณต้องมี Villager นะครับแล้วก็ของตามนี้ใช่ไหมที่ผมบอกไปแล้ว ก็ให้สร้าง บ้าน Villager จำลองเล็กๆนะครับ แบบนี้ คุณจำเป็นต้องทำห้องล้อมนะไม่งั้นเดี๋ยวอ่าพวกกองโจรมันจะมาทุบได้นะมามาตี Villager ของคุณตายได้นะครับ อ่ะขนาดสักประมาณนี้ สูงสองบล็อกก็พอ ทำห้องล้อมตามผมมาเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้จากนั้นวางเตียง วางบล็อกอาชีพ ก็คือเป็นบล็อกบล็อกเนี่ยอ่ะเอาตามบล็อกตามผมก็ได้เอาเป็นบล็อกอาชีพมันบล็อกอะไรก็ได้ขอให้เป็นบล็อกอาชีพนะครับ แล้วก็วางซึ่งบล็อกนี้ผมเลือกเป็นบล็อก blast furnace นะแล้วก็วาง villager เข้าไปปึ๊บ ไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตัวเล็กไม่ได้ ตัวเล็กมันไม่ได้นะฮะ ตัวเล็กไม่ได้นะห้ามมันตัวเล็ก อ่า ก็กั้นมาสามชั้นเลยก็ได้เดี๋ยว villager กัน villager ออกนะ อ่า กั้นมาสามชั้นแบบนี้เลยนะเพราะเดี๋ยว villager มันจะเหยียบ blast furnace แล้วออกมานะ ก็โยน villager ให้ได้ villager ตัวใหญ่นะ ตัวสีเขียวก็ไม่ได้ ห้ามเป็น villager สีเขียวกับ villager ตัวใหญ่นะ เออ นี่ซอมบี้ โทษทีนะ โอเค ผมขอโยนนี่นะครับ รอให้ villager มันมานะครับหลังจากนั้นให้มันยึดเตียงนะ แล้วก็ ทำงานอาชีพที่มันที่เป็นของมันนะอันนี้เห็นไหม เนี่ย villager ตัวนี้กลับมาเป็น villager ปกติแล้วโดยที่ผมไม่ได้ใส่นะ เออทำไมคุณไม่ อ๋อโอเค เมื่อกี้มันไปยึดมันไม่มีเตียงยึดนะ รอแป๊บนึงนะครับ ถ้ามันไม่ยึดบล็อกอาชีพทีหนึ่งให้คุณทุบเตียง อ่า ผมขออนุญาตฆ่า villager ตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะแย่งเตียงกันนะฮะ เราต้องให้มันทำงานบล็อกอาชีพนะครับให้ได้ อ่า นี่ ถ้าสมมุติมันมีสีเขียวแล้วมันมันเปลี่ยนตัวมาทำงานบล็อกอาชีพอันนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ แค่นี้คุณก็สามารถ ใช้แทนหมู่บ้านได้เลยนะ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้ก็เป็นเสมือนหมู่บ้านเล็กๆแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สองคือ skill Bad Omen นะครับ ซึ่งเราจะได้ skill นี้จากอ่าหัวหน้าโจรที่ถือป้ายแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นโจรถือป้ายนะเห็นปะมันจะมีป้ายอยู่บนหัวเห็นไหมเนี่ย คุณต้องฆ่าไอ้โจรแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยโจรแบบนี้นะครับ มันก็จะ drop drop เป็น skill Bad Omen ให้คุณนะครับ ซึ่งวิธีการหาโจรตัวนี้ก็คือหนึ่งหาจากป้อมโจรนะ Pillager Outpost นะครับ กับการหาไอ้ตัวนี้นะครับ ในโหมด hard ในเวลากลางคืนนะ ซึ่งเวลากลางคืนโหมด hard เนี่ยสามารถเจอ ไอ้ตัวนี้ออกมาเดินได้ง่ายนะก็คือให้คุณปรับเป็นโหมด hard แล้วออกมาตอนกลางคืนนะ หลังจากนั้นก็ให้คุณเนี่ยออกมาทุกวันเลยนะครับ มันก็อาจจะเจอได้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเจอเป็นแบบโจรถือขวานด้วยนะครับ โจรถือขวานเป็นยังไงผมเอาให้ดู ซึ่งในโหมด hard เนี่ยคุณสามารถเจอโจรถือขวานหน้าตาแบบนี้ได้นะครับ มันจะถือป้ายไว้ข้างบนนะครับสำหรับตัวที่ที่ที่เราจะเอาอะนะ คือเราสามารถเจอได้แต่เจอได้น้อยนะครับ ซึ่งมันจะโหดมากนะเป็นตัวนี้ในโหมด hard นะ เป็นตัวที่หนึ่งในตัวที่น่ากลัวมากนะตัวนี้ โอเค พูดง่ายๆคือคุณนะครับจะต้องมาลาดตระเวนตอนคืนเพื่อหาไอ้ตัวนี้ หรือว่าหา Pillager Outpost ป้อมโจรแบบนี้นะ เพื่อเราจะเอา skill Bad Omen นะ Bad Omen เป็นยังไงผมจะทำให้ดู ฆ่านะ จะได้ skill Bad Omen เห็นไหมฮะ อ่า ซึ่ง skill Bad Omen สามารถได้อยู่สองแบบคือใช้คำสั่งกับการ อ่า เรียกยังไง ใช้คำสั่งกับ อ่า ฆ่า ฆ่าโจรถือป้ายนะ ซึ่งถ้าคุณวิ่งไปที่หมู่บ้านจำลองหรือว่าไปที่ อ่า หมู่บ้านเนี่ย มันก็จะเป็นหลอดคำว่า raid ขึ้นมาทันทีนะ ผมจะไปให้ดู ถ้าคุณติด skill นี้นะครับ แล้วไปตรงหมู่บ้านจำลองหรือหมู่บ้านที่คุณสร้างเอาไว้นะครับ มันก็จะมีหลอดคำว่า raid ขึ้นมาทันทีดูนะครับ skill Bad Omen หายไปและคำ raid คำว่า raid จะขึ้นมานะ เพราะว่าอันเนี้ยเปรียบเสมือนกับหมู่บ้านจำลองเนาะ มันก็เลยมีมีคำว่า raid ได้นะ ก็จะประมาณนี้ครับสองปัจจัยหลักนะ โอเคนะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติคุณติด skill Bad Omen แล้ววิ่งมาที่หมู่บ้านนะ มันก็สามารถมีคำว่า raid ขึ้นได้เช่นกันนะ เหมือนกับหมู่บ้านจำลองเลยนะ แค่หมู่บ้านจริงๆเนี่ยจะสมจริงกว่านะ แบบเออ มันเหมือนของจริงกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นกองโจรที่มาบุกหมู่บ้านนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของการบุกหมู่บ้านของกองโจรกันดีกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่จะมาบุกหมู่บ้านกันบ้างดีกว่านะ ตัวที่มาบุกหมู่บ้านก็จะมี Pillager นะครับ ก็คือเป็น Pillager ที่แบบ เป็นอย่างนี้ Pillager ถือหน้าไม้นะ Pillager ตัวที่น่าจะอ่อนที่สุดนะ เป็นแบบเหมือนเป็นมายกแรกๆนะ ให้เราเริ่มเริ่มฝึกการสู้ก่อนนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยหน้าไม้ของมันอาจจะเป็นหน้าไม้ enchant ก็ได้นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น Vindicator หรือว่า อ่าโจรถือขวานนะครับ ซึ่งบางทีก็จะเป็นขวาน enchant เช่นกันนะครับ ส่วนตัวที่สามก็จะเป็น Ravager นะ ซึ่งจะหาเจอได้ยากนะครับ ซึ่ง Ravager กับ Vindicator นะครับ จะมี damage การโจมตีที่รุนแรงมากนะครับในโหมด hard คือแบบอาจจะทำให้ผู้เล่นตายได้นะครับ แล้วก็ Evoker นะครับ คุณจะเริ่มโจเริ่มเจอมันนะครับ ต่อเมื่อคุณเล่นโหมด normal หรือ hard เท่านั้นนะครับ คุณถึงจะเจอมันนะครับในกองโจรนะ ไม่งั้นคุณก็จะไม่เจอนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่โหดเลยนะครับ โหดมาก โอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าแต่ละยกนะครับแต่แต่ละยกสุดท้ายเนี่ยของ wave แต่ละ wave สุดท้ายนะครับของโหมดต่างๆ จะเป็นยังไง ผมจะลองให้ดูตั้งแต่ easy normal แล้วก็ hard นะครับว่าแต่ละแต่ละยกเนี่ยแต่ละ wave เนี่ยอันไหนยากสุดนะครับ ผมจะให้ดูนะ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านจำลองที่ผมจะลองให้ดูนะว่าแต่ละ wave เนี่ยมันมีตัวอะไรมาบ้างนะครับ จะได้แบบท่านผู้ชมจะได้รู้และรับมือถูกนะครับ โอเคแล้วเราจะมาดูโหมด easy กันก่อนนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรมาบ้างนะครับ และนี่ก็จะเป็นคำสั่งเสกเสกเอฟเฟกต์ Bad Omen นะครับแบบเผื่อใครแบบขี้เกียจตามไปหาหมู่บ้านเพื่อ เพื่อแบบคือขี้เกียจตามหาโจรหรือว่าอะไรอย่างนี้นะแล้วเล่นโหมดครีเอทีฟเนี้ยก็สามารถใช้คำสั่ง E F E C T วรรค S P วรรค B A D ขีด O M E N เป็นวรรคเก้าเก้าเป็นวรรคหนึ่งแบบนี้เพื่อเสก skill Bad Omen ได้นะครับกดไปปุ๊บ เราก็จะมี skill Bad Omen ขึ้นมาเมื่อกี้นิดนึงนะแล้วก็จะได้แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าหมู่บ้านจำลองที่ผมจะให้ดูนะว่าโหมด Easy ใน wave สุดท้ายเนี่ยมันจะมีตัวอะไรมาบ้างนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนตอนนั้นเลย อ่า และนี่ก็จะเป็นอ่าเป็นอ่าเรื่องไงเป็นม็อบนะครับที่จะมาในโหมด Easy wave สุดท้ายนะครับก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมฮะจะมีทั้ง Pillager มีเนี่ยมี Pillager แล้วจะมี Ravager นะครับซึ่งตัวนี้จะกัดแรงเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณไปยุ่งกับมันนะครับโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะฆ่าทุกตัวให้หมดนะครับแล้วก็ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเวลาเราฆ่าหมดแล้วโอเคขึ้นมาไหนอีก ตัวไหนอีกนี่ไงตัวนี้ครับตัวสุดท้ายเปี้ยง เราก็จะได้ skill Hero of the Village นะครับนี่ Hero of the Village เป็น skill ที่จะทำให้ Villager นะครับลดราคาให้แก่เรานะ นี่มาตรงนี้นะเราลองซื้อของมาดู มันจะลดราคาให้แก่เรานะครับดูนะครับถ้ามีเสียงน้องรบกวนขออภัยด้วยนะครับ นี่จากสิบห้าหรือสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้ skill เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณประมาณสองวันในเกม Minecraft มั้งสองสามวันในเกม Minecraft นะซึ่ง skill ไม่ได้วันหายไปเห็นปะมันจะสิบสองเท่าเดิมตลอด แต่ถ้าคุณออกไปห่างจากหมู่บ้านจากจากหมู่บ้านที่คุณสู้เยอะๆเนี่ยผมคิดว่านะหมู่บ้านนะเห็นปะ skill มันก็จะนับถอยหลังนะถ้าเกิดคุณออกไปห่างๆนะแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในละแวกหมู่บ้านปุ๊บ skill ก็จะกลับมาใหม่นะฮะอ่าก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็และนี่นะก็คือของที่สามารถ drop ได้ในการต่อสู้กับ raid ในโหมด Easy นะครับ ไม่รวมเตียงกับเนี่ยไม่รวมเตียงนะ ไม่รวมเตียงกับดาบนะครับเนี่ยไม่รวมสามอันเนี้ยก็จะได้ drop ประมาณนี้ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บไม่รวมดาบกับดาบเตียงแล้วก็ furnace นะครับไม่รวมนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับอ่าโอเคเราไปดูในโหมด normal กันบ้างนะอ่าแล้วนี่ก็คือจะเป็นยกที่สี่ของโหมด normal นะครับ จะมีพ่อมดนะครับมาถึงหนึ่งสองสามมีมาสามตัวเลยนะ ซึ่งถือว่าโอ้โหแค่โหมด normal นี่ก็เริ่มยากนะ ถ้าโหมด hard นี่ไม่ต้องพูดเลยนะ คือถ้าเกิดคุณไม่มีเกราะไม่มีอะไรนี่สู้ไม่ไหวแน่นะฮะอาจจะต้องตายบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ครับต้องไล่ฆ่าหมด ผมไม่แน่ใจว่ายกที่สี่ใช่ยกสุดท้ายไหมนะเดี๋ยวลองดู เฮ้ย หน้าจัง เหลืออีกสองตัว ซึ่งเนี่ยหลอดตรงนี้มันจะบอกนะว่ามีม็อบอะไรยังไงบ้างเหลือกี่ตัวอะไรอย่างงี้นะครับตรงหลอดนี้มันจะบอกด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาสู้ก็ดูดูไว้ด้วยนะวันนี้โหมด normal นะ นี่นะผม อันนี้มีพ่อมดอีกตัวหนึ่งซึ่งพ่อมดเนี่ยพิษมันก็จะมันจะมีแบบการโยนแล้วทำให้เราติดพิษนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเคมีทั้งหมดห้ายกมาครับเดี๋ยวเราดูว่ายกที่ห้าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ และนี่ก็คืออ่าเป็น ม็อบ ยกสุดท้ายนะครับของ อ่า เรียกไง ของ Raid นะครับในโหมด normal นะฮะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนทำไมทำไมอ่าหลอดของผมมันหายไปอ่ะ อ๋อสรุปคือยกที่สี่คือยกสุดท้ายของโหมด normal นะครับ จะสรุปในโหมด normal จะมีพ่อมดมาสามตัวนะครับและที่เหลือก็จะเป็นเป็นนี่นะครับเป็น pillager นะครับก็จะจบเลยนะสำหรับใครที่ฆ่าจบนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด normal โอเคเดี๋ยวเราไปดูโหมด hard กันบ้างอ่ะเราดูของนะครับ โอ้เริ่มมี enchant แล้วนะของก็จะดีขึ้นตามโหมดไปด้วยนะครับไม่รวมมาพวกนี้นะไม่รวมไม่รวมอันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในโหมด hard กันบ้างนะว่าจะมีของอะไรแล้วก็จะมีตัวอะไรมาบ้างและนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับที่จะมาในยกสุดท้ายนะครับของโหมด hard นะก็สังเกตดูว่าจะมีทั้ง Evoker นะครับแล้วก็ขี่ Ravager มาด้วยนะครับแล้วก็ มีทั้งเนี่ยมีทั้งพ่อมดคือมันจะเยอะมากๆจนแบบ คุณไม่สามารถจะแบบโอ้โห คือเยอะจริงนะในโหมด hard จะต่อสู้ได้ยากมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะทำให้ คุณแบบอ่าตายได้เลยนะซึ่ง นี่ก็คือของที่ drop คร่าวๆของอ่าโหมด hard นะครับซึ่ง มันจะมีเยอะยิ่งกว่านี้นะครับถ้าเกิดคุณฆ่าหมดนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้โอเคแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้นะผมจะเปิดนะครับให้พวก Raid พวกเนี้ยมันเข้าไปตีตี villager นะแล้วดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าเข้ามาเลยนี่นะครับมาแล้วมาตีมาตีเข้าไปตี villager แล้วนะฮะ นี่นะฮะถ้าสมมุติ villager ที่ที่เป็นตัวที่คุณแบบเสกมามันตายนะที่คุณสร้างมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเนี่ยมันตายอ่ะมันก็จะทำการฉลองดีใจกันไหมมันยกมือแล้วกระโดดกันใหญ่เลยนะเห็นไหม Vindicator ก็กระโดดดีใจกันหมดเลยนะเห็นไหมนี่ โจรทุกตัวจะกระโดดดีใจกันหมดเลยนะครับนะนี่ดูดิ ดีใจมันดีใจนะว่าเออมันชนะแล้วแล้วคุณก็แพ้นะครับอืม ดู Evoker ดีใจนะ Evoker ซึ่งจริงๆมันจะมีมากกว่านี้อีกนะคือ Evoker มันสามารถปล่อยปล่อยสิ่งมีชีวิตออกมาได้อีกนะครับก็ประมาณนี้พอจบ wave นะมันก็ยังอยู่นะยกเว้นคุณจะฆ่าไม่หมดโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย